สวัสดีครับ ทักทายกันยามเช้าๆอีกคือเก่าพี่น้อง ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้อง ทั้งไทยลาวและก็ชาวต่างประเทศ เดินทางเข้าป่าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ พ้อกันเสาร์วันที่ 22 กันยา ปี 65 รอป่าล่างนี่ล่ะพี่น้อง ป่าบ้านหนองเม็กนี่ล่ะ มารอลุ้นนำกันว่าสิได้สิหมานบ่ เมื่อวานก็หมานอยู่เด้อพี่น้อง เต็มตายายเกดอยู่ มากับยายเกดเสื้อสีม่วงมื้อนี้
สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้า มื้อนี้มาเข้าป่าหาเห็ดนำยายเกดเด้อจ้า ลุ้นไปนำกันว่าสิหมานบ่
ดอกแรกแหกหมานเป็นผึ้งขาวพี่น้อง หาป่าล่างนี่ล่ะพี่น้อง บ่ได้ขึ้นเขาดอกมื้อนี้ก็ได้
ขึ้นบ่ได้ดอกค่ะ โอ้ย ยายเกดเมื่อยแฮง เฒ่าแล้วไปบ่ได้ <laughs> ยอมรับแล้วว่าเฒ่า
เอาลุ้นนำกันป่าล่างพี่น้อง เทื่อฟลุกเทื่อหมาน มื้อวานก็จนล้นตาอยู่ ผึ้งหวามาคือเกิดงามแท้
เกิดเทิงมอดเนาะ
ป๊าดเนาะยายเกด
โพดโพยังวะ พอดี
เห็ดผึ้งขาลายพี่น้อง ขนาดมาทุกมื้อบ่ได้แวะเข้ามาเบิ่ง
บ่ได้เข้าในนี้ ตัวนี้ได้อยู่ อ้าว
ดอกจนบานเบิด เต็มโพนอยู่ ได้บ่ดอกนี่
ได้อยู่ ปุ่นจุ่ม
อ๋อ เห็นบ่ จุ่มก็มีอยู่
เออ โอ้ ออกคักอีหลีเด้พี่น้อง
นี่เฒ่าถิ่มแถวอยู่พี่น้องนี่
พี่ยังเป็นเงาเลยสิ
อุ้ย นี่เป็นเงาเลยบาดนี่ อ๋อ เป็นกล่องยาวๆเด้อพี่น้อง
ตัวนี้บ่ได้เป็นเสื้อ เบิ่งแน่ อุ้ย หากันดีๆ บัดนี้
เป็นเงาเลย
อู้ แต่สะอ่อนเนาะ
มาทุกมื้อยังบ่เห็นเนาะ
บ่ได้เข้าโซนนี้
มันเป็น
บ่คิดว่าเพิ่นสิออก
มันเป็นป่ากว้างพี่น้อง ไปบ่ทั่ว
นี่บ่ได้ดอก ให้เพิ่นเป็นเสื้อต้น
ยังบ่ทั้งโพน
ทั้งโพนยังอยู่
เกิดหนีน้ำบ่
เกิดหนีน้ำ
ดอกเบ้อเร่อเลย
พุ่นจูม
ใส่ล่ะ
พุ่น
เอ้า เป็นกล่องยาวๆพี่น้อง
ตัวนี้มันเฒ่า นี่จูมแม่นบ่ พี่
โอ้ นั่น
อุ้ย ได้บ่นี่ โอ้ บ่ได้ เฒ่า
เฒ่าละ
อุ้ย พี่น้อง แต่เสียดายได้เป็นโลพุ่น นี่ที่ออกค่ะ
ผึ้งน้ำอ้อยพี่น้อง เป็นหมู่
มาเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดผึ้งน้ำอ้อยนำยายเกดเด้อจ้า
เข้าท่าเนาะ
งามนี่ แต่ละมื้อมันไปบ่ได้เบิดทุกหมายเนาะ
มันไปบ่ทั่ว ปลากวางน้ำละพี่น้องพี่
พี่ โอ้ย
ถ้าพอเมื่อวานนี่สีดอกพอดีงาม
แมน ตัวนี้ก็ใส่ได้อยู่แต่อีหยังหังกิน
พี่ทั้งพี่ดอกนี้เบิ่งได้บ่ สิแกงได้อยู่บ่จัก
ได้
ผึ้งน้ำอ้อยอีกพี่น้อง
อุ้ย
รุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้
งามเนาะ
สิหมานเฮ็ดหยังหลักๆคาดเดาบ่ได้พี่น้องแต่ละมื้อนี่ เมื่อวานต้นคลิปบ่ปานใดพอถ่ายคลิปเก็บเอาเก็บเอาเลยพี่น้องเมื่อวานนี่
โอ้ยเฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดของไผ
ผึ้งขาว เอ้าเป็นขาวๆเลยบาดนี้
โอ้ยพี่อุ้ยเฮ็ดของน้ำอ้อยเพิ่นเลี้ยงซะ
ทั้งผึ้งไข่ผึ้งน้ำอ้อย
แม่นพุ่น
นั่น มันเดาบ่ได้พี่น้องแต่ละมื้อนี่บางเนี่ยเป็นขาวๆเลยพุ่น
ถ้าน้ำมันน้ำอ้อยพุ่น
ทั้งพุ่นเป็นผึ้งน้ำอ้อยเนาะ
เออ
อู้มีแต่ดอกงามๆพี่น้องบางเนี่ยพุ่น อ๋อส่งมันอยู่พี่น้องกำลังงาม
อ๋อ คันมื้อวานก็สิจูมเนาะ
หันเมื่อวานนี่จูม
มาเก็บน้ำยายเกดเด้อจ้าเก็บเห็ดน้ำยายเกดมื้อนี้
มันไปบ่ทั่วดอกพี่น้องป่านี่แต่ละมื้อคนเขาหลายๆยังได้เฒ่าถิ่มเนาะ
อ๋อ แม่น
ผึ้งน้ำอ้อยพี่น้องตัวนี้
อ๋อ เป็นหมู่คือกันเนาะ
เกิดเป็นโม
โอ้ยขึ้นมาหมู่ว่านสิงามเด้นี่
มาบ่ทั่วที่ละเมื่อวานก็ไปมาเน็ตผึ้งเขาหน่อย เป็นโมเป็นโมอยู่เนาะ
แม่นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกอยู่จ้าเพราะว่าเอากินไว้หลายอยู่เนาะ
ฮะรุนน้ำกันพี่น้องดีแต่ฝนขาดเม็ด ฝนช่วงนี้สิตกตีหนึ่งตีสองแจ้งมากกะหยุดกะดีอย่างหนึ่งอยู่ หยุดพอได้เข้าป่าอะไรอีกดอกนึงพี่น้อง
มืดมาอีกก็เด้อพี่น้องเอ้ย
เหมือนมาอีกแล้ว <laughs> ตกดีกากฝน
หลอดบ่ดอก หลอดบ่ดอกมื้อนี้
นี่อีกดอกนึง
อย่าในห้ำได้เกียรติอยู่พี่น้องเอ้ย
ตกตอนกลางคืนมันเศร้าโตกับมันสีมาเหมือดเขาอีกเนาะ ได้อยู่ดอกนึง
ได้ดอกหนึ่งตัวหนึ่งเป็นเสื้อ
อีก ดีคือกันล่ะ มีเสือต่อไป ผึ่งคาไล่พี่น้อง อีกดอกนึงพี่น้องผึ่งคาไล่
สิมานแต่ตัวนี้ล่ะพี่น้องปลาลาง
หลักๆก็สีหลากหลายก็สิเป็นผึ่งคาไล่ล่ะพี่น้องปลาลาง จุ่มงามอยู่ เขาทิมลายเนาะ
เขาทิมลาย
เอาอีกจุ่มนึงพี่น้อง ฝนก็ลงเม็ดละบาดนี้
หนหน่อยเด้อพี่น้อง
จุ่มงามให้พี่น้องผึ่งคาไล่
มางามเลยพี่น้อง
เอาพี่จุ่มนึงสองเนาะ
สองตัวหน่อยปกไว้เนาะ
ปกไว้ใหญ่ค่อยมาเอาจุ่มนึงพี่น้อง มีแต่จุ่มงามๆเด้อพี่น้องผึ่งคาไล่ อีกจุ่มนึงสองเนาะ
สอง
นี่จุ่มนึง อีกจุ่มหนึ่ง มีแต่จุ่มขึ้นใหม่เนาะ
แม่น
ผึ้งขาลายก็สิจังซี่ล่ะพี่น้องเถาไปยุบไปว่ายไปก็ขึ้นใหม่เรื่อยๆ
เด้อถึงมั่ง
ผึ้งน้ำอ้อยบ่ ผึ้งน้ำอ้อยสองจุ่ม
สองจุ่มพี่น้อง
อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง อ๋อกะสิมานคือเก่าอยู่เด้อพี่น้องปลาลางก็ได้
อยู่แต่เรียงงาม
ผึ้งขาลาย สิมานผึ้งขาลายก็สุดยอดแล้วล่ะพี่น้องสองดอกงามๆ เฮ็ดปวกก็อย่าเกิดอยู่แต่บ่กล้าเกิดฝนตกหลายพี่น้อง
ฝนตกปวดตกโพ
ตกบ่มีหยุดย่อยปอแป๊ปอแปอยู่มื้อใดก็ได้งามผึ้งขาลาย ผึ้งขาวพี่น้อง
แพ็คคู่
ถือว่าหมานอยู่มื้อนี้
หมานอยู่
ขาลายอีกจุ่มหนึ่ง เอาตัวนี้ผึ้งน้ำอ้อย <coughs> ไปมากกับมันหลากเฮ็ดอยู่เด้อพี่น้องน้ำอ้อยพี่น้อง
โอ้ยหน่อยซ้ำนี่ละเด้ออย่าสะตกเด้อพี่น้องเอ้ย
ฝนก็ย่อยพอฝนเด้อบาดนี้ เอาจุ่มหนึ่งงาม
ฝนน้ำยายเกียรติยายเกียรติสิเปียกฝนบ่มื้อนี้
ๆแล้วก็มีจุ่มเดียวบัดนี้
ยายเกียรติตายายเฮ็ดดอกเดียว
ผึ้งขาวอีกสองจุ่มพี่น้อง
โอ้ย
เขาท่าอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้
ฝนหย่อยๆกับเขาทาอยู่เนาะ
ฝนหย่อยๆกับมันอีกคือเก่าผึ้งน้ำอ้อยบ่ทั้งนั้น
แม่น
อ๋อมีหลากเฮ็ดผึ้งเด้อพี่น้องน้ำอ้อยตัวนี้
โอ้ยกันมาเมื่อวานเนาะ
เมื่อวานก็มาอยู่พี่น้องป่าเดิมนี่ล่ะ แต่คนละไม้ ผึ้งขาวบ่ยายเกดพุ่น
แม่น
โอ้เป็นขาวๆอยู่พุ่นจักดอกสองบ่
สอง
จุ่มหนึงพี่น้องผึ้งขาว
กำลังเกิดใหม่
อีกจุ่มหนึงเนาะ
แม่น
เอา ผึ้งแดงข้ามพี่น้องดอกหนึง ผึ้งขาวอีกดอกหนึงพี่น้อง
โอ้ยเสือหน่อยมันเนาะ
ผึ้งน้ำอ้อยพี่น้อง โอ้ยเรือนจุ่มนั่นงามแฮงเนาะ
งาม
โดนฝนเหลื่อมดีแฮงพี่น้อง
เห็นเร็ว
ตัวนี้เห็ดแดงส่ำบ่โอ้ยดอกงามตอนละ
งาม เสียอย่างเดียวฝนถือหมอเนาะ
น้ำอ้อยอีกดอกหนึงพี่น้อง เอาอีกจุ่มหนึง แม่นบ่ผึ้งน้ำอ้อยบ่
บ่
อ๋อ
นี่ตัวนี้ค่อยแม่น
โอ้ตัวนี้จังแม่น พุ่นก็แม่นพุ่นต่อหนาพุ่น เห็นบ่
โอ้เห็นอยู่ นั่นได้จุ่มนึง
ไหนล่ะ
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
โอ้โหอยู่หลีดีแห้งอยู่ใต้ใบตอง เอาที่หมาหลายเห็ดอยู่เด้อพี่น้อง
ตัวนี้ อ้าว อุ้ยขี้หน่อยยังหลายอยู่เด้
ขี้หน่อยหลายอยู่น่ะ แสดงว่าสิขึ้นเรื่อยๆที่นี่
แม่น
ดอกหลงพี่น้องมันคืองามแท้
สมัยตะกี้ก็เก็บจังซี่เนาะ
จานผ่านเลยได้ตะกี้ดอกใหญ่ๆจังซี่ นี่เขาหลงติแล้วนี่พี่น้อง กายเครื่องตายายเกดแล้วเด้อพี่น้องเก็บไปเก็บมาตอนนี้ หมานลากเฮ็ดพี่น้องมื้อนี้ ทั้งผึ้งขาวผึ้งไข่ผึ้งแดงข้ามกระได ผึ้งขาลายผึ้งน้ำอ้อยเนาะ
แม่น
เอาถือว่าหมานแต่เช้าอยู่พี่น้องอยู่เป็นแฟนคนก็บ่เห็นจนในบาน ละโงกเหลืองพี่น้อง ผึ้งขาวเนาะ ปุ้ยดอกงามแห้ง สองดอก
เป็นเงา
อุ้ยเป็นเงาเลยตัวนั้น
เนี่ยโอ้ยออกด้วย
ก็
เฮ็ดปวกตา
<laughs> มาเอาผึ้งขาวก่อนไปหาละปวก
โอ้แน่ไปเห็นอยู่ผุนจานผ่านอยู่
พอเฮ็ดดอกนี่พอท่านได้เก็บแล่นไปใส่ทั้งนั้นล่ะ เอาพี่น้องผึ้งขาวจุ่มงามๆสองจุ่ม
พี่น้อง
อุ้ยเป็นเงาเลยตัวนี้
เป็นเงา
เขาทาเนาะ
เขาทาอยู่
ถือว่าหมานอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้อีกจุ่มนึงผึ้งขาว
ไม่ถือดอกหน่อยมัน
ไปบาดนี้ปวกตาบ มันแม่นอยู่บ่ล่ะ
แม่นแล้วเนาะ
ดอกใหญ่ยังนอแนมไปแต่ไกลยังเห็นอยู่
อุ้ยสีเฮ็ดผึ้งไข่
ผึ้งขาวบ่จุ่มขึ้นใหม่ เกิดเรื่อยๆเนาะ
เกิดเรื่อยๆ
แม่นเนาะ
แม่นแล้วเนาะ
ก็ดีจีปนตัวละ
จีปนอีหลี
เฮ้ยดอกบักใหญ่เลยพี่น้องปวกตาบ
พ่อเฮ็ด ผึ้งขาวอยู่ปุ่นแน่มาทางนี้มันเฮ็ดปวกตาบ
เกิดในดินทรายเนาะ
แม่น
เอาสองจุ่มงามๆพี่น้องผึ้งขาว สองดอกพี่น้องผึ้งขาว
พี่น้องมาคักเลย
เต็มแท้ตายายเกตเนาะ
เต็มแม่ตอน
รอหาไปเรื่อยกับมันเรื่อยอยู่พี่น้อง ปลาลางบริเวณปลาน้องเมฆนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าแต่ละมือก็ไปบ่ทั่วดอกเพราะมันเป็นป่ากว้างเปลี่ยนไม้ มื้อนี้ย่างไม้หนึ่งมื้อหนึ่งย่างไม้หนึ่ง พ่อบ่ยายเกตทั้งเทิง ที่เพิ่งขาลายดอกมะงาม ดอกยางงามเลยพี่น้อง เอาลุย
ลุยเลยเนาะ
อุ้ยดอกยางงาม
เฮ็ดเพิงไข่ก็ออกนี่
อุ้ยออกน้ำกันตัวนี้เพิงไข่พี่น้องนี่
อื่นมาเอาไหม
ขาลายจุ่มงาม
ก็ทาอยู่เนาะ
ขาลาย เอาพอกเป็นผึ่งขาวนะ ตัวนี้ผึ่งขาวพี่น้อง สรุปผึ่งขาวกับขาลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เป็นพระเอกตัวนี้เฮ็ดแดงสำแม่นบ่
แม่น
หนักเป็นสีเขียวเนาะ
มีหลายสี
อีกดอกหนึงพี่น้องเฮ็ดแดงสำ
งามเนาะ
ออกบ่หลายกับว่าสิบ่มาก็พอมาอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> มาทุกมื้อก็มาทุกมื้ออยู่ นี่ผึ้งน้ำอ้อยพี่น้อง ผึ้งดำพี่น้อง ผึ้งเขาหน่อยพี่น้อง
ผึ้งเขาหน่อยจะได้ถอดถุงมือแล้วเด้อพี่น้อง
นี่ผึ้งเขาเจ้าพี่น้อง
โอ้ดอกงาม
ขาวพี่น้อง
อุ้ยงามเนาะ ลงเร็วบ่ได้เด้มือ จะได้ใส่ถุงมือแล้วยานหยาของเปล่า
เสือหน่อยมันเต็มอยู่เด้อพี่น้อง มันสิเกิดเรื่อยๆอยู่พี่น้องพวกผึ้งขาวผึ้งขาลายพวกนี้ล่ะ อันนี้ผึ้งเขาหน่อยพี่น้อง
งามเนาะ
ผึ้งน้ำอ้อยพี่น้อง
ออกใหม่ไปเรื่อยๆเนาะ ยังสิได้เก็บหลายมืออยู่
ออกใหม่ทุกเขต แต่กะตามห่มตามไม้เด้อพี่น้อง
ของเคยเก็บ
ที่เกิดบ่ทั่วคือช่วงพฤษภามิถุนาปานใด จำห่มจำไม้มันได้ล่ะพี่น้องผึ้งขาลายพี่น้องจุ่มหนึ่ง
จุ่มงามแฮะ
สองดอกพี่น้องมีตำหนินิดนึง เพิ่นเอาไปกินเครื่องหนึ่งนะ
โอ้งามเนาะเห็ดเผิ้งขาลาย
อีกจุ่มหนึ่ง ขาวดอกหนึ่งแหวงเบิดเนาะ ดอกนี้งามอยู่ อ๋อก็ได้เรื่อยมาเรื่อยอยู่พี่น้อง เอาหน่อยอีกดอกหนึงพี่น้อง
มันหวานบ่คือแนวกินดี
หน่อยพี่น้อง
จะมางามแท้
พูดดอกหนึ่ง
นี่ดอกหนึ่ง
ตอนจูมดำโอ้แนมบ่ดีบ่เห็นเด้อพี่น้องนะ
โอ้เนาะ งามแฮงโอ้หัวรถจ่อยพี่น้อง
รถเร็วคักเนาะ
มางามแต่กรุ่นนี้เนาะ
เอาไปมามันถูกเขตเด้อพี่น้อง ทั้งผึ้งเขาหน่อย ผึ้งขาวเนาะ
แม่น
ผึ้งขาลาย เอากี่ดอกนึงงามๆพี่น้อง
อุ้ยได้แต่รุ่นนี้มึงแน่นอนจักตา
นี่ผึ้งขาลาย
ผึ้งขาลาย
ผึ้งขาวน้อยอีกดอกนึง
งามเนาะ
ผึ้งขาวอีกดอกนึงพี่น้อง
ปาดมันแฝดตัว
อุ้ยสองดอก
เออ
สองดอกติดกัน
โตกิน
พุ่นดอกหนึ่งพี่น้อง
สอง
สองบ่
สอง
โอ้ยจูมมางามเลยผม อีกสองจูมงาม
หมานอยู่หมานอยู่มื้อนี้พี่น้อง
หมานคือเก่าเนาะแม่นบ่
เออ
เพิ่งเขาหน่อยเนาะ
เออเพิ่งเขาค้ำหน่อย คือมาออกอยู่โน่น
นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
รอค่ำบ่มีมาออกอยู่โน่น
รอค่ำพอดอกหนึ่งดอกหนึ่งพี่น้องเพิ่งเขาหน่อย
มึงนี่ ตัวเพิ่น เออเพิ่นจองขา
ไปออกจังสัน
โอ้ย
เพิ่งเขาหน่อย
หลีขนาดเนาะ
พี่น้องเพิ่งเขาหน่อย
มึงงาม
บัดถ่ายๆมามันเพิ่งเขาหน่อยเด้อบาดนี้ เอาดีๆไว้ตาดีมีผึ้งบาพี่น้องเป็นเงาเลย จักดอกสี่ดอก
สี่ดอกปฏิเมื่อในประมาณเด้อพี่น้อง
จูมงามแต่เด้อคันจูม เป็นเงาเลย ยายเกดได้จัดเลี้ยงแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้สิหล่นตาละ มามันบัด อวยเมื่อเนาะ
แม่น
กะมันไปเรื่อยๆอยู่พี่น้องพอเรื่อยได้เก็บเรื่อยอยู่รอตามห่มตามไม้มันล่ะพี่น้องเขาน้อยอีกพี่น้อง
ลมเลย
เดี๋ยวเขามาซอยสุดท้ายว่าสิพากันเมื่อมาหมานเด้อบัดนี้
โอเดมาให้ในเขาบ่ได้ <laughs> อมบ่ได้ดอกกันในป้านนั่น
เขาบ่ได้บ่ มันอยู่กีดเนาะ ดอกงามๆ พุ่นดอกหนึงพี่น้อง
จะค่อยเขาไปเอาทางพุ่น
ไปเบิ่งมุมอยู่นี่
สองดอกหนึ่งเอาบ่ได้
ดอกหนึงล่มแล้ว
พอดีไว้เป็นเสื้อ คืองามแต่พี่น้อง
ดอกหนึง
มางามแต่พี่น้อง
เฮ็ดยายเกดเก็บบ่มีดอกขี้หลาย มีแต่ดอกงามๆเนาะ
แม่น
<laughs> สองดอก มามันผึ้งเขาหน่อยเด้อพี่น้องบ้านนี้
สิเมื่อบันไดยังมันเนาะ จะเห็นบ่พี่
บ่
เอา
อุ้ยดอกนั้นแฮงงามเนาะ
งามเนาะ
เอาพี่น้องมานเด้อพี่น้องบ้านนี้ เป็นผึ้งเขาหน่อยยังพอได้อยู่บ่
ได้
เอากล่องลงน้ำบ่ได้ เอาแหวกออกเบิ่งตัวนั้นยายเกดให้พี่น้องเบิ่งพูนดอกยางงาม
งามคือเจ้าของนี่แหละนี่
งามคือคนเก็บบ่
เออ
งามพี่น้อง
อุ้ยมันงามแต่พี่น้อง
ผึ้งเขาหน่อย มันผึ้งเขาหน่อยบัดสุดท้ายบัดนี้จนสิใส่บ่ได้แล้วเด้อพี่น้อง นั่นเก็บไปเก็บมามันคือเก่า สไตล์คนส่องป่ากับยายเกดเก็บเรื่อยๆกับมันคือเก่าพี่น้อง เก็บเรื่อยเก็บบ่เศร้าทีละดอกสองดอกเต็มเนาะยายเกด
เต็ม
นี่แดงข้ามยังหลงเหลืออยู่
มาพ้อกันตอนบานตะแกงได้เด้อ
ยังแกงได้อยู่ อันนี้ดอกหนึงพี่น้อง
โอ้ยขาทันดีจ่อยนะ
แดงข้ามอีกดอกหนึงพี่น้อง รุ่นนี้ละแกงแสบยายเกด
แม่นรุ่นกูเก็บแล้วนี่
เครื่องปรุงซึมเขาในดอก ดอกนี้ลงคืองามแท้
อุ้ยได้จักตา วังหัน
นี่ล่ะพี่น้องมันใหญ่เต็มที่
แม่น
หาเห็ดนี่ก็แปลกได้เนาะสิเต็มตาบ่ได้แฮงพอ <laughs> เอาถือว่าหมันอยู่พี่น้องมื้อนี้ เพิ่งเขา
ตัวนี้
หมันทางเมื่อเนาะ
หมันทางเมื่อ
<laughs> มาหมันทางเมื่อนี่ล่ะพอดีแกง มาพี่มาพี่
ยังล่ะไปยัง
เพิ่งแดงข้ามมึงแน่
ว้า
โจโคจิคีอยู่พุ่นมีแต่ดอกใหญ่ๆเบิ่งโอ้ยพี่น้องเอ้ยบัดสิหมานบัดนี้มึงแน่นั่น
ปาดอีหลีตัวนี้
มึงแน่นั่น
ปาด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 คืองามแท้
เดี๋ยวขอภาพนิ่งแน่อย่าฟ้าวเกตบัดนี้
โอ้ยลุยแล้วคันนี้ เสียใจ
วันที่ 22คิดว่าสิบ่ยั่งก็ยังมีให้เก็บอยู่พี่น้อง
ขาตันดี
แดงข้ามขาตันดีซ้ำอยู่นี่
ทางนั้นมันเฮ็ดผึ้งไข่
แต่ว่าบ่ทันเบิดเด้อพี่น้องพุ่นข้างยายเกดพุ่นมีแต่จุ่มงาม
ๆตอนตาก่อน
ยายเกดเห็นไว้ก็เป็น
ผึ้งขาว
ผึ้งขาวเนาะ
แม่น
เอาตาที่สองบัดนี้ จุ่มงามๆบัดมันสิหมาน
มันสิหมานเนาะ
เป็นจอมโพนพี่
พอดีแกง
แกงได้บ่
ได้ได้
เอานี่ละเจ้าของสิได้แกงกิน ดอกงามๆให้พี่น้องเพิ่นกินเนาะ
เออ
แซ่บคือกันละพี่น้องดอกบานก็ได้ ผึ้งขาวพี่น้อง
ผึ้งขาว
บ่ได้เมื่อดอกยายเกดมื้อนี้
<laughs>
ย่างไปใส่พอแต่เฮ็ดบัดนี้
พี่อีก
ขึ้นไม้เรื่อยเนาะยายเกด
ขึ้นไหมยังวะ
ผึ้งขาวพี่น้องดอกขึ้นใหม่
นี่
โอ้มีแต่จุ่มงามๆ
ตะอ้อโอ้ยขาเป็นขาอีกเลย
ตัวนี้ผึ้งขาวน้อยพี่น้อง
ผึ้งขาวน้อยป้าดขา
เอาตาที่สองพี่น้องว่าแม่นสิบ่ได้ใส่งานได้ใส่อยู่เด้อพี่น้องบาดนี้
<laughs>
<laughs> ตานี่เต็มแล้ว
เห็ดอุปุอยู่
มีแต่ มันแต่จุ่มงามๆเด้อบัดถ่ายๆพี่น้องบาดนี้พี่น้องผึ้งขาว
เมื่อบันไดยังหมานพี่น้อง
ดอกหน่อยก็ยังมีอยู่แดงข้าม
ดอกหน่อยก็ยังมีโอ้
แน่
ย
ข้อขาดสับให้หัวรุดเด้อดอกนี่
บ่รุดดอกกันสภาพนี่
<laughs> สมบูรณ์เนาะน้ำอ้อยพี่น้องตัวนี้
ผึ้งน้ำบอย
รุ่นพอดีแกงเทียง มาหมานทางสีเมื่อเนาะ มาพอเอาเด้อพี่น้องทางสีเมื่อ
เทิงเฮ็ดเผิงน้ำบอยเทิงเฮ็ดเผิงเขาเฮ็ดเผิงแดงน้ำกัน
เคยได้ก็เลยแวเบิง
แมน
บ่ผิดหวังพี่น้องตาที่สองได้แกงใหญ่เด้อพี่น้อง เป็นดอกบานเก่าแกงได้อยู่ เอาจังไดเฮาเมื่อบ่บัดนี้
โอ้ก็เมื่อแล้วเนาะป้านนี่
หมานแหละเนาะ
มาแล้ว
มาเลาะบังห่มสุดท้ายพี่น้องห่มสุดท้ายเคยได้เคยหมาน
แห้ง
ขาดว่าสิมีก็มีอีหลีพี่น้องหมานทั้งเพิงแดงเนาะยายเกด
แมนจ้า
ทั้งเพิงแดงทั้งเพิงเขาเราพี่น้องเพิงเขาหน่อย
เผิงไข่
แล้วก็เพิงขาวเพิงไข่ เอาไปมากกับหมานอีหลีพี่น้องมื้อนี้เพิงวาก็ได้ ดอนสุดท้ายก่อนสิเมื่อพี่น้อง ส่วนดอกบานตาที่สองได้แกงใหญ่หนึ่งอยู่
หมอใหญ่หนึ่งแหละ
เอาสำหรับคลิปวันที่22กันยาก็ถือว่าหมานสุดยอดคือเก่าพี่น้อง เก็บไปเก็บมาก็จนหล่นตา จนเด็ดใส่ตาสอง หลังจากนี้ก็สิแม่นกลับบ้านเด้อพี่น้องบ้านนี้รอลุ้นน้ำกันใหม่คลิปใหม่มือใหม่ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม จังคอยรอลุ้นน้ำกันมือใหม่พี่น้อง ลุ้นไปเรื่อยทุกมือกะมันทุกมืออยู่น้อยยายเกด
แม่นจ้า
อ้าวยายเกด
สวัสดีจ้ามื้ออื่นรอลุ้นนำยายเกดใหม่ด้วยจ้าว่าสิไปไม้ใดสิหมานบ่
ส่วนภูเขาก็คือสิบ่ขึ้นดอกคือ
อุ้ยขาบวมไปบ่ได้เลยค่ะ
<laughs> มันสูงหลายพี่น้องแล้วมันก็ไกลนำ ช่วงต้นปีบางหันไปได้ทุกเกือบทุกมื้ออยู่ เพราะว่ามันรถไปหอดเนาะ
แม่นค่ะ
ตอนนี้รถไปบ่หอดมันโลมต้องจอดไว้ย่างไกลพี่น้อง เอาปลาล่างนี่ก็ถือว่ามันอยู่ดอกพี่น้อง เอากลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ รอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่ สวัสดีครับ